ใช่พลังกำลังและกล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อหนังมังสารอีกการหนึงเพิ่มน้ำหนักถ่วงค่ะตัวน้ำเลยค่ะกติกาคือโค้ดลงได้นะคะโค้ดลงได้ค่ะอ่าสีจะแตกคือสีแดงค่ะกลยุทธ์ยังไงคะพี่พิกกี้สีแดงก็คือมีสปายค่ะอ่าย่างนี้ค่ะมันหัดกดสอดแส้นขาดเราเรามีหัวทีมฝั่งนี้เป็นคุณคุณก้องฝั่งนี้คือพอชินจังเออมอง บ่อยๆจะได้อ่อนแรงเออมาเดี๋ยวรู้เลยแลนี <Legend> ่ก็คือมดของแมเครับผมสงีแล้เมสีแดงสีแดงี่โอ้มัชแลนด์ูกสนักตัวกระเียมอาู่ในนั้นลยกอาเชียร์เาเชียร์ขยับนาเชียร์ใกล้ได้มาดมาดูใกล้ๆลุ้นไแม่น้มาสีแดงมาๆแม่เราฟังงาทีฟังแลคะและถ้าพร้อมแล้ว I <laughs> ตัวอะไรแต่ดมคะก้องค่ะก้องดี่ะชิด้วยค่ะไม่ได้กินสักหนากชิดเวยเดี๋ยวตองแดงยังมือเรียนเป็น่านี้สองพันค่ะตอนนี้สีแดงเป็นไฟชนะแลาร้องพี่น้องรลทีมกมเดอันนี้นับไปดิสัตว์ตัวท้าย มากไปเลยนะคะว่าเดิมนี่บอกเลยว่าสามท่านสุดท้ายขออ่อยด้วยไหมคะสามในหลังผอมมากตัวใหญ่ใจเล็กครับขอด้านขวาสิบคนไม่ต้องดึงมากตั้งหลักให้มั่นค่ะอ้าวดึงเกิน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 เลยคณะกรรมการเฉลี่ยหน่อยนะคะสิบคนค่ะ ผู้จัดการัน้อกตัมสี่น้องสกายห้าคุณจ่าย6นะคะอ่าตอนนี้คุณอุ้ยอ้ายเจ็ดขาที่หนุนแปดนะคะท่านผู้จัดการแล้วก็สุดท้ายแม่แสบจีนครบแล้วนะทุกคนอ๋อถ้านูนแม่วตรงนี้เจนอยู่กลางนะคะโอสีแ้วเราจะพูดตายกันเลยคังนี่มกง จะทำไงล่ะทีมนี้ดีครูบิวมาช่วยนะครับโค้ชสีแดงเนี่ยไปอ่ะมาเท้าไทยอายุแล้วจะครองรางเัล่ล่หรุอชิดมาเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาดูผู้เข้าแข่งขันทีมสีแดง 对吗？ เประบสม,สม,สมอนะตัดรูตัดรูตัดรเสมอที่หนึ่งเพราะสันญอาอ